บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนความลับ
โอ้โหพี่ สมัยเนี้ยไม่ว่าอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะพี่นะ
เปลี่ยนไปยังไงวะ
ก็พี่ดูอย่างสมัยก่อน ถือเงินออกจากบ้านไป5 บาท ได้ของกลับบ้านเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาแป้ง2 กระปุกน้ำหงน้ำหอมเต็มเลยแค่5 บาท แต่สมัยเนี้ยทำไม่ได้แล้ว
แม่ของมันแพงขึ้นเหรอ
ไม่ที่ร้านเขามีกล้องวงจรปิด โอ้ยขโมยทำงานกันลำบาก
โอ้โห แต่ว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนจริงนะพี่นะ
ไงวะหนึ่ง
อย่างเมื่อคืนเนี่ยพี่ผมไปเที่ยวผับ โอ้โหไปเจอเด็กผู้หญิงคน ขาวหมวยสวยอึ๋มเลย
ขาวหมวยสวยอึ๋มเลยเหรอ
แต่พอเธอพูดขึ้นมาคำเดียวนั้นแหละรู้เลยว่าเป็นกระเทย
รู้ได้ไง
โอ้โหมันใหญ่กับผมอีกอะ
อะไรใหญ่วะ
เสียง
สมัยเนี้ยน่าสงสารพ่อแม่นะ แต่อะไรมันก็เปลี่ยนไปได้
ครับ
เด็กก็คลอดมาที่แรกอาจจะเป็นผู้ชาย
ครับเฮีย
อยู่ไปสักพักก็จะเป็นผู้หญิง
ใช่พันนะ
มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะขอให้มันเป็นคนดีของสังคมก็โอเคแล้ว
พ่อแม่ก็ต้องทำใจ
ใช่
เพราะลูกอยากเป็น เหมือนที่พี่ปล่อยให้ลูกเป็นนะ
มึงก็คุยกับกูไม่ได้นานแล้วล่ะ มึงมีอะไรในใจกูไอ้เบิร์ด
เดี๋ยวนุ้ยแล้วลูกจะแต่งงานเมื่อไหร่อ่ะ
จะแต่งแล้วอีก 3-4 วันเนี้ย ฉันก็อยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้วอยากให้มันเป็นฝั่งเป็นฝาเราจะได้สบายใจว่าตกลงมันไม่ได้เป็นกระเทยถูกไหมล่ะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นหน้าลูกสะใภ้สักทีเลย
อ๋อคุณจะซ่อนเอาไว้อะไร
เอากิน
นางวิยืนขึ้นสิจ๊ะสามันจ๋า ฉันขอถามเธอตรงๆเลยนะที่เธอมาแต่งตัวแบบเนี้ยแต่งตัวตามแฟชั่นหรือว่าแต่งตัวเพราะว่าตามใบสั่งแพทย์ยะ
กูไม่ได้บ้า เอางี้ไม่ต้องเครียดตามฉันมา
ไป
หาอะไรกินกันดีกว่า
กินข้าว
ตลกตลอด
เอ้ยนี่
นั่งก่อนสิพี่
มีเรื่องมาเมาส์ยะ
เรื่องมาเมา
นี่ เมื่อวานนี้ ฉันเนี่ยไปเที่ยวมาสีลมซอย4โอ้ my god ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งหุ่นแบบสันทัดก็เลยพาไปเที่ยวกันที่เกาะเสม็ด
วิตายแล้วเกาะเสม็ดเสร็จทุราย
ถูกต้องไปถึงที่เกาะเสม็ดปั๊บเชื่อไหมเนี่ย
ทำไมวะ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ทำอะไร
นี่อย่าบอกนะมึงยุ่งกันทั้งคืนน่ะ
ไปเช้าเย็นกลับ
ตลกกับกูนะมึง แป๊บนึงสั่งอะไรกินดีกว่า สั่งอะไรมากินก่อนเร็วๆหิวเพิ่งลงจากรถบัสมา
จะกินอะไรดีครับ
จับไข่แข็งปัง
โอ้ยชอบตัวเองแกนี่มันสนิทสดิ้งเหลือเกิน
เดี๋ยวสั่งอะไรจับไข่แข็งปัง
เอ้า สั่งน้ำกระจับน้ำแข็งขนมปัง
อ๋อ
โอเคโอเคของฉันขอไปนี่ดีกว่านะถ่างขาเอาหน้าซุก
เฮ้ย นี่
คนละอย่าง
อย่าทะลึ่งนะแกถ่างขาเอาหน้าซุกอะไรวะ
ทะลึ่งกันตรงไหนยะหล่อนจะบอกให้ถ่างขาเอาหน้าซุกก็คือแว่นตา
เอาคนจะกินแว่นตา
จะชอบกินกระจก
นี่
เอ้ยคิดถึงลูก
นี่ ดูสิ มันนั่งเศร้าทำไมล่ะตาลปาด
แค่ดิ I'm Katie
แค่ที่เป็นอะไรคิดเรื่องอะไรอะฮะ
ก็พอสิจะให้เราแบบว่าแต่ง
มึงไปขายลิ้นทิ้งก่อนไป
แกพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ก็ daddy ของเราอ่ะอยากให้เราแต่งงานกับผู้หญิงอ่ะแล้วก็มีหลานให้เขาอุ้มอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
มันบังคับจิตใจแบบเนี้ย
มันไม่ใช่พวกเราอ่ะ
คิดถึงลูก
มันไม่ใช่อ่ะ
ฉันขยะแขยงอ่ะฉัน
เซ็งสแคมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเก็บตังค์เลยเช็คบิลที่ผมเลยนะไม่ต้องไปเอาเก็บที่พี่เบิร์ดเดี๋ยวโทรหาลูกแป๊บเดียวคิดถึงลูกคิดถึงลูกไอ้เหน่งเบอร์ลูกพี่เบอร์อะไรวะ
089
089
732
732
45
45
อีก2ตัวชอบอะไรกดเราเลย
อะไร
พี่น่ารักจังเลยอ่ะ
ไปนู่นไปเกลียดกระเทยไม่ชอบโอ้โหเดี๋ยวเตะไส้แตก
ใจเย็นพี่ใจเย็น
มือถือใครอ่ะ
ทำไมไม่รับ
ใครวะ
กูรับแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
กัมปนาทป่ะลูกนี่พ่อเอง
ครับพ่อครับว่าไงครับพ่อ
ทำไมพูดช้าเหลือเกินเนี่ยลูกฮะอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อก็มาทานข้าวกับเพื่อนครับ
กินข้าวกับเพื่อนเหรอ
ครับผม
พาแฟนเองอะนะมาให้พ่อดูหน้าตาหน่อยจะเป็นลูกสะใภ้พ่อทั้งทีเนี่ยนะ
พ่อกูให้พาแฟน
มาแกก็บอกกับพ่อแกสิว่าแฟนแกเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศอะกัมปนาท
พา
โอ้ยพ่อแฟนผมมาไปเที่ยวต่างประเทศครับพ่ออีกเดือนหนึ่งกว่าจะกลับอ่ะพ่อ
เอาเหรอเร่งเมื่อไหร่จะกลับอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้ไปครับพ่อผมอยู่ไทยครับ
อ๋ออยู่เมืองไทยเหรอ
ครับพ่อ
อยู่ใครเนี่ย
อยู่กับเพื่อนครับ
เพื่อนหญิงเพื่อนชาย
เพื่อนผู้ชายครับ
เพื่อนผู้ชายเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ไม่เป็นพ่อโอ้โหใครเป็นตุ๊ดพ่อผมเห็นตุ๊ดที่ไหนเดี๋ยวผมกระทืบตายเลยพ่อ
เหรอจริงเหรอลูก
จริงครับ
ไม่ต้องโทรคุยกันละมั้งพ่ออยู่นี่แล้วลูกไอ้กัมปนาทมึงอะไรเนี่ยมึงใช่ไหมที่พาลูกกับกูไปเป็นกระเทยเนี่ยฮะ
ใครเป็นคนก่อเรื่อง
คุณพี่อย่ามาใส่ร้ายกันนะครับพี่
กัมปนาทมาหาพ่อสิมานี่ดิลูกเลิกเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้เลยนะเอ็งต้องไปแต่งงานหาเมียมา
ไม่ I can't
เลิกอย่างนี้จะเลิกไหม
โอ๊ย
มาได้พาลูกกูเป็นกระเทยมึงเป็นกระเทยเหรอ
ต่อยฉันสิต่อยฉันสิ
หนูค่ะ
ตบฉันสิ
ไม่ต้องละมึงไปนั่งกินไกลๆได้หรือเปล่า มึงไปนั่งกินตรงไหนก็ได้ไปไปรถเมล์ไป
อย่าไปละลานคนอื่น
โอ้โห
จะเป็นละ
ตบฉันตบฉันตบฉัน